สวัสดีครับ วันนี้ผมป๊อปมาลิสนะครับมา test option เลยนะครับ ระหว่างเครื่องประดับ Fire Damage หรือว่าเคาน์เตอร์เนี่ย อันไหนจะเป็นเครื่องประดับที่เหมาะกับสำหรับอันเฟนที่สุดนะครับในการทำ damage มาดูเครื่องประดับกันก่อนนะครับ ก็จะมี Magic Emblem แล้วก็ Counter Attack 4 อันกับ Magic Emblem แล้วก็ Fire Damage 4 ช่องนะครับผมทำไมต้องเป็น Magic Emblem เพราะว่า Magic Emblem เนี่ยเพิ่ม Elemental Attack ของ Alphen นะครับ แล้วก็ไอ้ค่านี้เป็นค่าที่มีผลกับท่าไฟของ Alphen นั่นเองนะครับ แล้วก็มาดู stat ครับ ตัวที่ใช้ test ก็เป็น Alphen นะครับ ที่มีพลังโจมตี 9,999 แล้วก็ Elemental Attack 9999 เหมือนกันนะฮะ จากที่ test มานะครับ ถึงแม้ว่า stat เราจะเต็มแล้วนะครับ แต่การใส่อีก 15%เข้าไปเนี่ย ก็ยังเพิ่ม damage ได้อยู่นะครับ เรามาพูดถึง option นะฮะ Counter Damage คืออะไร Counter Damage คือการเพิ่มการโจมตีนะครับ ในระหว่างที่ศัตรูเนี่ยมีแอนิเมชันโจมตีเราไล่เวทหรือว่าชาร์จพลังทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลย รวมไปถึงศัตรูประเภทบอสเนี่ย ถ้าเกิดเรา down เขาล้มนะครับ Counter Damage ก็เพิ่มความแรงได้ด้วย อันนี้ที่ผม test มานะ ส่วน Fire Damage นะครับ ก็เพิ่มความแรงธาตุไฟนะครับ 15% 4 ช่องเป็น 60% ก็ตรงตัวเลยนะครับ โอเค เรามาเริ่ม test กันเลยนะครับ ก็เงื่อนไขแรกศัตรูไม่โจมตีเรานะครับ เดินมาหาเราเฉยๆไม่ทำอะไร Fire Damage ได้ 740,000นะครับ แล้วก็ critical 1,500,000นะครับ ส่วน Counter Attack ไม่ติดเอฟเฟกนะครับ ก็เป็น damage เปล่าๆ 460,000 แล้วก็ critical 1,100,000นะฮะ ตามเงื่อนไขครับ ศัตรูไม่ทำอะไรเรา เอฟเฟกมันก็ไม่ทำงานนะฮะ ถัดมาคือพอศัตรูเริ่มโจมตีเราแล้วนะครับเริ่มไล่เวท เริ่มออกท่าทางโจมตีนะครับ Fire Damage ทำได้ 1,020,000นะครับ แล้วก็ critical 1,900,000เกือบ2 ล้านนะครับทำไมมันแรงขึ้นมา เพราะว่าอันเฟนเองเนี่ย ตัวเขาเองก็มีสกิล counter damage อยู่แล้วในตัวนะครับ ส่วน counter damage นะครับ เอฟเฟกทำงานแล้วได้ความแรงที่1,300,000นะครับ แล้วก็ critical 2,300,000 เกือบ2 ล้าน 4เลยนะครับ ก็คือแรงกว่า Fire Damage เนี่ยประมาณ 300,000 เลยนะฮะ สรุปได้เลยว่าตัวเอฟเฟกของ counter damage 110% เนี่ยแรงกว่า Fire Damage 60% ชัดเจนนะครับ ต่อมาเราจะมา test เรื่องของการ down นะครับว่าพอศัตรูล้มลงเนี่ยไอ้ counter damage มันส่งผลยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มันทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ เคสแรกคือพอศัตรูธรรมดานะครับตาม map ต่างๆทั่วไปเนี่ยพอมันล้มลงแล้วผลที่ได้คือ Fire Damage นะครับ 600,000 แล้วก็ critical 1,100,000 counter damage ไม่ติดนะครับ 440,000 แล้วก็ critical 900,000นะครับสรุปได้เลยว่าศัตรูธรรมดาเนี่ย counter damage ไม่ทำงานนะครับ
頼りにしてるわ。
จากนั้นนะครับผมก็ลองมา test กับบอสจริงๆดูนะครับว่า เอฟเฟก Counter Attack เนี่ยมันจะทำ damage ได้แรงกว่า Fire Attack หรือเปล่านะครับสรุปว่า เอฟเฟก Counter Damage เนี่ยมันทำ damage กับบอสที่มัน down ได้นะครับแล้วก็ทำ damage แรงกว่า เอฟเฟก Fire Damage เนี่ยประมาณ 20% นะครับ เอฟเฟก Fire Damage เนี่ยทำได้ประมาณ 330,000นะครับแล้วก็ critical 600,000 แต่ว่า Counter Damage เนี่ยทำได้ถึง 400,000นะครับแล้วก็ critical 701,000 ถัดมาผมลองมา test กับมังกรธรรมดาตาม map เนี่ยแหละครับ คืออยากรู้ว่าศัตรูธรรมดาธรรมดาตาม map นะครับที่แบบคล้ายๆกับบอสเนี่ยมันจะติด counter damage ตอน down หรือเปล่านะครับ สรุปว่า counter damage เนี่ยมีผลกับศัตรูประเภทนี้นะครับ ก็คือว่าทำ damage counter ได้ที่ 440,000นะครับ แล้วก็ critical 770,000ส่วน Fire Damage เนี่ยก็ 360,000นะครับ ก็ critical 660,000โอเคครับ ก็อันนี้เป็นสรุปจากเคสที่ผม test มาทั้งหมดนะครับ ได้ประมาณนี้ตารางนี้เลยนะครับ จะเห็นว่า counter damage เนี่ยมันแรงกว่า Fire Damage ชัดเจนใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ห่างกันแบบน่าใจหายหรือว่าห่างกันมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมสรุปให้เลยว่าถ้าเกิดใครต้องการ damage แบบสุดเพดานแรงสุดๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ counter damage นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครแบบไม่อยากไปรอจังหวะ counter นะครับ ต้องการความเสถียรก็ไปที่ Fire Damage นะครับ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าทั้ง 2 อันเนี่ยสามารถผ่านคอนเทนต์ได้ทุกระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสลับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า damage ที่ได้มันก็เยอะมากๆพอแล้วนะครับ โอเค แต่ทีนี้ถ้าจะให้ลง detail รายละเอียดนะครับว่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเนี่ย ผมก็จะพูดประมาณนี้ครับว่า Counter Damage นะครับ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่านอกจากท่าไฟที่มันแรงมากๆแล้วเนี่ย การโจมตีทุกท่าของมันนะก็แรงเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Demon Fang หรือว่าอย่างที่ดีสุดๆเลยก็คือว่า Raining Slash ของ Alphen เนี่ยจะแรงมากๆนะครับ ก็คือว่ามันสามารถใช้ได้หลากหลายแล้วก็ครอบคลุมกว่า โอเค แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่าตามที่บอกครับก็คือต้องรอเงื่อนไขให้มันติดเคาน์เตอร์ใช่ไหมมันฟังดูอาจจะเป็นข้อเสียใช่ไหมแต่มันก็ไม่เชิงข้อเสียหรอก เพราะว่าในความเป็นจริงครับศัตรูเนี่ยมัน active บ่อยมากครับผมไม่ว่าจะเป็นโจมตีหรือว่าไล่เวทหรือว่าชาร์จพลังเนี่ย มัน active บ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์เคาน์เตอร์เนี่ยก็จะติดบ่อยมากๆเหมือนกันนะครับผม แล้วอีกอย่างนะครับก็คือว่าเคาน์เตอร์เนี่ยมันเพิ่ม damage ศัตรูหรือว่าบอสที่มัน down ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลบจุดอ่อนในแง่ของการทำพวกรอจังหวะเคาน์เตอร์ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า counter damage เนี่ยเป็นอะไรที่มันน่าใช้มากๆครับผม ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า option เนี่ยของ counter damage เนี่ยมันหายากนะครับเพราะว่ามันโผล่ในหินเลเวล4เลเวล5เท่านั้นนะครับซึ่งการจะหาหินเลเวล4เลเวล5เยอะๆเนี่ยมันก็ปาไปท้ายเกมแล้วใช่ไหมครับ ก็จะทำยากหน่อยในการฟาร์มหินหาออฟอะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนถัดมาคือข้อดีของ Fire Attack นะครับก็คือว่ามันเป็นเครื่องประดับที่ทำง่ายครับมันทำง่ายเพราะว่า option เนี่ยมันอยู่ในหินเลเวล2เลเวล3ก็น่าจะเจอแล้วมั้งจำไม่ผิดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันทำให้ต้นเกมแล้วก็ damage เนี่ยมันก็เสถียรเหมือนที่บอกไปนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องมาลุ้นว่ามันต้องเคาน์เตอร์หรือเปล่า ก็ประมาณนั้นนะครับก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนเลยแล้วกันว่าต้องการแบบไหน โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับก็ถ้ามันมีประโยชน์คอนเทนต์มีประโยชน์ครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับส่วนถ้าใครชอบ gameplay แนว JRPG นะครับเกมภาษาเกมแอคชั่นหรือว่าชอบดูการ Challenge Run นะครับก็สามารถกดติดตามทางช่องได้เลยนะครับก็จะพยายามอัปโหลดให้ดูกันบ่อยๆนะครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม